ถามเปิ้น หันมาถามเปิ้น ถูกจะใดก็ว่าถูก
มา
ถามก่ะ
แป๋งขันมา
ก็แป๋งไหนดอก เอาเตียนมา
ถามเปิ้น ที่ไปบ้านคนเตียนไป เปิ้นได้ดอกได้เอาสูงเลย แป๋งขันมา เนาะ
เตียนถูกไป
เพราะว่าเปิ้นได้มาใหม่ แม่นแต๊เปิ้นมาเบิดแต๊ แล้วเปิ้นได้มาใหม่ เฮาต้องถามเปิ้นไว้
เปิ้นได้มาใหม่เนาะ
ต้องถามว่าฮู้ก่อ สุ่มสี่สุ่มห้า ต้องถามเปิ้น ว่าเปิ้นมากับเปียงยานากั๋นเด้ อันอยู่ไปฮ้องว่าป้อว่าแม่จะได้
ใส่ขาวๆ นะ
ทานขาวๆ นะ ทานขาวๆ นะ ทานได้นะ เอาทานขาวๆ ทานได้นะ
นี่
มันทานคุณน่ะ เขาเลิก
เออ เปิ้นเอา
เอาทานขาวๆ นะ
แป้งที่มันเปียก
ทานจะได้ทานขาว
ก็นั่นน่ะ ทานหลายๆ นั่นน่ะ เออ มันก็เลยยังทานนั่นน่ะ
สองวัน อย่างที่กว่าอย่าง
ขาวนะ ขาวนะ อ่ะ
เออ เนี่ยนะ เดี๋ยวสี่กู่ใส่เลยนะ
เดี๋ยวแช่กันด้วย
กัน แช่นั่นน่ะ สี่กู่ตั้งใส่ 2 บาท
ไปเร็วๆ เข้าใจ ใส่ข้าว
ขึ้นแล้ว ข้าวกินแล้ว เที่ยงแล้วนะ
เออ มันจะเวลาได้ใบจะลงนะ
อ้าว หมดแล้วแล้วก็นี่ เดี๋ยว โอ้ บอกให้นะ